ສະບາຍດີທຸກคน ສະບາຍດີປີໃໝ່ລາວ มื้อนี้ข้อยจะพาทุกคนมาเบิ่งชมความสวยงามของดอกคูนเนาะที่กำลังออกดอกเบ่งบานให้ความสวยงาม ทั่วเลาะเส้นทางสายทางในนครหลวงเวียงจันทน์แบบนี้เนาะ จุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งเนาะที่มีดอกคูนออกดอกให้ความสวยงามหลายเนาะ เนี่ยก็คืออยู่บริเวณทางด้านหน้าสำนักงานปกครองนครหลวงเวียงจันทน์นี่แหละ หรืออยู่บริเวณถนนหนองบอนเนาะ ตรงกันข้ามกับบ้านนาไซเนาะ นี่จุดที่ข้อยยืนอยู่นี่ก็จะเป็นสำนักงานปกครองนครหลวงเวียงจันทน์เนาะ เป็นประตูเข้าทางด้านหน้า
ทุกข์ที่เคยประสบ จงอย่าได้พบท่านอีกต่อไป
หลายๆสำนักงานเนาะ อ่า บ่ว่าจะเป็นสวนสาธารณะบ่ แหล่งท่องเที่ยวต่างๆเนาะ เพิ่นก็นิยมที่จะนำเอาต้นดอกคูนดอกจำปาเนาะมาปลูกใส่จั่งซี้เพราะว่าดอกคูนมันก็สื่อความหมายให้เฮาเนาะ
บ้านนาไซ
มันมีความหมายก็คือให้ค้ำให้คูนให้เหลื่อมให้ใสนั่นล่ะเนาะ นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งเนาะที่กำลังจะออกดอกเบ่งบานเนาะ หลังจากผ่านไปหลายเดือนหลายฟ้าแล้วเนาะ ก็มาฮอดเดือนสี่เมษาเนาะ จะเป็นเดือนแห่ง อ่า การเฉลิมฉลองปีใหม่ลาวนั่นแหละเนาะ ดอกไม้หลายชนิดหลายสายพันธุ์ก็จะออกดอกเนาะ บ่ว่าจะเป็นหลักๆก็จะเป็นต้นดอกคูนนี่แหละ ดอกจำปา ดอกกกกะเหลาจั่งซี้เนาะ ดอกกกกะเหลา ดอกสีม่วงๆออกขาวหน่อยนึงหั้นเนาะ นี่ ดอกคูนระยะนี้ก็จะแตกใบอ่อนแล้วก็ออกดอกเนาะ ที่สำคัญก็คือดอกคูนก็เป็นดอกไม้ประจำชาติของชาติไทยนั่นนั่นเองเนาะ สำหรับชาติลาวเราก็จะเป็นดอกจำปาเนาะ เป็นดอกไม้ประจำชาติ บรรยากาศตอนนี้ก็จะเป็นในช่วงตอนเช้าๆเนาะ บรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะดีเลยเนาะ อ่า คิดว่าหากว่าปีใหม่เนาะ อีกมื้อสองมื้อทางหน้านี่บรรยากาศดีแบบนี้ก็คือคงจะดีเนาะ ต้นดอกคูนก็เป็นต้นไม้ อ่า ที่เป็นเนื้ออยากจะบ่ บ่แม่นเนื้อแข็งเนาะ อ่า เป็นต้นไม้ที่ให้ดอกให้หมาก แล้วก็มีสรรพคุณคุณประโยชน์หลายเนาะ อ่า หมาก หมากของหมากคูนหั้นเนาะจะมีประโยชน์เนาะ บาง อ่า เพิ่น บางคนเนาะ เพิ่นก็นำเอาไปเฮ็ดยาจั่งซี้ เฮ็ดเป็น อ่า แชมพู ยาสระหัวจั่งซี้เนาะ นี่ก็จะเป็นสามแยกเนาะ อ่า แต่ว่ามันจะมีฮ่อม ฮ่อม อ่า ไปบ้านฝายเนาะ เอิ้นว่าฮ่อมบ้านฝายทางก้ำอันขวามือเป็นฮ่อมน้อยเนาะ แต่อันนี้จะเอิ้นว่าเป็นสามแยกเนาะ ถ้าเราไปซื่อก็จะไปตลาดเช้า ถ้าว่าเราเลี้ยวขวาเนาะ อ่า ก็จะไปประตูไชจั่งซี้
หากได้สุขแล้วขออย่าแคล้วคลาดไป หากได้สุขแล้วขออย่าแคล้วคลาดไป
อยู่นี่เนาะ เพิ่นก็จะมีเป็นป้ายบอกทางนี่เนาะ ไปซื่อก็ตลาดเช้า เลี้ยว อ่า ไปทางก้ำขวาก็จะไปประตูไชจั่งซี้เนาะ ນີ້ກໍຈະເປັນເລາະລຽບກຳແພງສຳນັກງານປົກຄອງນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນທາງກ້ຳຂວາມື ນອກຈາກນັ້ນກໍຍັງມີຕົ້ນດອກຈຳປາເນາະທີ່ເພິ່ນນຳມາປູກສະຫຼັບກັບດອກ ອ່າ ຕົ້ນດອກຄູນຈັ່ງຊີ້ ນອກຈາກຕົ້ນດອກຄູນຈະໃຫ້ດອກສີເຫຼືອງໃຫ້ຄວາມສວຍງາມແລ້ວ ก็ยังเป็นຮ່มให้เราได้เซาอีกเนาะ อ่า ทางก้ำนี้ก็จะเป็นวัดธาตุฝุ่นเนาะ วัดธาตุฝุ่นก็เป็นวัดหนึ่งที่ตั้งอยู่ใจกลางนครหลวงเวียงจันทน์เนาะ ใกล้กับ อ่า ประตูไซนั่นแหละเนาะ หลายๆคนก็จะคงจะรู้ดีเนาะ คันว่าวัดธาตุฝุ่นก็ติดกับถนนล้านช้างเนาะ ตรงกันข้ามกับโรงเรียนมศเวียงจันทน์นั่นเอง
เศร้าหมองใจ สูญสิ้นไปเสียสิ่งที่เศร้าหมองใจ ความสีวิไลจงได้มาแทนที่ เฮฮาหัวยิ้มเพื่อนเอ๋ย
ถ้าว่าระยะนี้เนาะ หากว่าเราได้เข้ามาตัวเมืองนครหลวงเวียงจันทน์จั่งซี้ เลาะตาม อ่า สายทางเนาะ บางเส้นเนาะ เราก็จะเห็นจั่งซี้แหละเนาะ เห็นมีดอกคูน ดอกจำปา ดอกกกกะเลาซี้นี่ อ่า ออกดอกให้ความสวยงามตามเส้นทางปะปนกันไปกับถนนหนทางกับตึกก่อสิ่งก่อสร้างในตัวเมืองนครหลวงเวียงจันทน์จั่งซี้ มันก็ให้อารมณ์อีก อ่า แบบหนึ่งเนาะ เวลาให้ อ่า เวลาเราเดินทางเข้ามาตัวเมืองจั่งซี้จะให้ อ่า อรรถรสแบบหนึ่งซี้นะ เดี๋ยวข้อยจะพาทุกคนเนาะขับรถแล้วเราไปขี่รถเลาะเบิ่งแถวบริเวณใกล้ๆนี้กันก่อนจักหน่อยหนึ่งเนาะ ว่าจะมีภาพบรรยากาศเป็นแนวใดเนาะ หลังจากเราเบิ่งจุดนี้แล้วแล้วก็ไปเบิ่งอีกจุดหนึ่งอีกเบิ่งเนาะ เพิ่มเติมอีกหน่อยหนึ่งก่อน อันนี้ข้อยก็จะพาทุกคนเนาะขับรถเลาะแถวๆใกล้ๆนี่แหละเนาะ ไปเบิ่งภาพบรรยากาศใกล้ๆนี่นำกันก่อนอีกจักหน่อยหนึ่งก่อนเด้อ นี่เรามาฮอดจุดนี้แล้วเนาะ เราก็จะเห็นนี่เนาะ จะเป็นประตูไซจั่งซี้ อ่า รถรางก็บ่ค่อยจะหลายแล้วเนาะ เพราะว่าหลายๆคนก็จะกลับบ้านกันแหน่แล้วเนาะ เพราะว่าคลิปวิดีโอนี้ก็ข้อยมาถ่ายก็เป็นมื้อวันที่สิบสองเนาะ <laughs> มันเป็น เป็นช่วงตอนเช้า เพราะว่าอยู่ในนครหลวงเนาะ คนส่วน อ่า ผู้คนส่วนหลายก็จะเป็นคนที่เพิ่นมาแต่ต่างแขวง มาอาศัยอยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์ มาร่ำเรียน มาศึกษาจั่งซี้ อ่า ฮอดมื้อพักยาวแบบนี้เนาะ ก็จะกลับบ้านหาครอบครัวกันต่างแขวงพู้นแหละเนาะ
หากไผเจ็บซ้ำขมขื่นขอจงลาบ ลื่นซื่นสุขต่อไป
หากได้สุขแล้วขออย่าแคล้วขาดไป หากได้สุขแล้วขออย่าแคล้วคลาดไป
อ่าดอกสีอันม่วงๆทางก้ำอันซ้ายมือหั้นจะเป็นดอกกกกะเหล่าเนาะทุกคน เป็นดอกที่ข้อยเว้าเมื่อกี้เนาะนี่ มันจะมีอ่าบางต้นเนาะมันจะมีแต่สีอันม่วง บางต้นก็จะเป็นสีม่วงแน่ออกสีขาวแน่เนาะจุดนี้ก็จะอยู่แถวบริอ่าอยู่สวนสาธารณะประตูไซเนาะนี่เพิ่นจะมาปลูกไว้หลายเลยนี่จะให้ความสวยงามแบบนี้เนาะทางกำนี้ก็จะเป็นสำนักงานนายกรัฐมนตรีเนาะเพิ่นก็จะนิยมเอาต้นดอกจำปาเนาะมาปลูกใส่เลาะบริเวณกำแพงจั่งซี้
มาสร้างแดนนี้ให้เป็นแดนสวรรค์ มาฟ้อนลำกันฉลองวันปีใหม่
ความทุกข์ที่เคยประสบ จงอย่าได้พบ
ตัวนี้จุดนี้ก็จะเป็นถนนลานช้างแล้วเนาะนี่ทางกำนี้ก็จะเป็นโรงเรียนมศเวียงจันทน์เพิ่นก็ปลูกดอกจำปาคือกันเนาะนี่มีทั้งดอกจำปาดอกคูนจั่งซี้นี่ก็จะเป็นบรรยากาศในระยะนี้ถ้าว่าเราได้เบิ่งมุมสูงเนาะอ่าก็จะเห็นอีกในรูปแบบหนึ่งจะมีความสวยงามในอีกแบบหนึ่งเนาะ
วันนี้เลิกงามยามดีเฮามาสบาย
นี่แหละเดี๋ยวข้อยจะพาทุกคนขี่ซื่อไปเนาะไปจนฮอดแถวบริเวณโรงหมอมโหสถเนาะไปพาทุกคนไปชมกันอีกน้อยหนึ่งก่อนเนาะ
ลื่นซื่นสุขต่อไป หากได้สุขแล้วขออย่าแคล้วคลาดไป
ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่พักมีมื้อพักหลายมื้อเนาะนับตั้งแต่วันที่สิบสี่พู้นแหละเนาะจนฮอดวันที่สิบแปดก็เป็นเวลาห้ามื้อเลยอ่าปีใหม่ลาวก็มีตั้งแต่สาม สามมื้อเนาะอันทางก้ำซ้ายมือที่ทุกคนเห็นเป็นตึกสีเขียวหั้นก็จะเป็นตึกตลาดเช้าหม้อเนาะนี่ทางก้ำนี้ก็จะเป็นทางด้านสำนักงานองค์กรของเอกชนเนาะจะเป็นธนาคารบ่อย่างประมาณนี้ส่วนหลายทางด้านหน้าหั้นก็จะเป็นธนาคารกสิกรไทยเนาะสาขานครหลวงเวียงจันทน์ประจำประเทศลาวถ้าว่าเราเลี้ยวขวาเนาะก็จะออกไปใส่อันสายลมถ้าว่าเราเลี้ยวซ้ายก็จะกลับไปใส่ถนนคูเวียงเนาะออกใส่ศูนย์การค้าเวียงจันทน์เซ็นเตอร์เนาะไปซื่อจั่งซี้ไปซื่อก็จะไปทางหอคำนั่นเองเนาะจุดบริเวณนี้เนาะบนอ่าถนนลานช้างนี่ก็ถือว่าเป็นถนนที่มีสี่แยกหลายแล้วก็ไฟแดงหลายเนาะคือเราขี่มาเมื่อกี้นี่ก็น้อยเดียวหนึ่งเนาะก็ฮอดไฟแดงแล้วจั่งซี้
ปีใหม่ หากไผเจ็บซ้ำขมขื่น ขอจงลาบลื่นซื่นสุขต่อไป
หากได้สุขแล้วขออย่าแคล้วคลาดไป
ทางด้านหน้าก็จะมีแยกอีกแล้วเนาะ แป๊บเดียวขี่แป๊บเดียวก็มีแยก แยกนี้ถ้าว่าจะไปธาตุดำเนาะแม่นเราเลี้ยวขวาเด้อ ถ้าไปซื่อก็คือจะไปตามกับหอคำ เลี้ยวซ้ายก็จะไปหอพระแก้วจั่งซี้ วัดหอพระแก้ว แล้วก็วัดศรีสะเกษเนาะ นี่ก็คือทำเนียบประธานประเทศหรือว่าหอคำนั่นเอง ถ้าว่าขี่ไปซื่อก็จะไป อ่า วัดศรีเมืองเนาะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะพาทุกคนมาชมภาพบรรยากาศความสวยงามของดอกไม้เลาะตามสายทางนครหลวงเวียงจันทน์เนาะในช่วงตอนเช้า ขอบใจทุกท่านที่เข้ามาติดตามและรับชม อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ข้อยแหน่เด้อ โดยการกดไลค์ให้แด่เนาะ แล้วก็กดติดตามเอาไว้เนาะ ข้อยจะพาทุกคนทัวร์นครหลวงเวียงจันทน์แบบนี้เนาะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอขอบใจ
ที่เศร้ามองใจ ความสีวิไลจงได้มาแทนที่ เฮฮาหัวยิ้มเพื่อนเอ๋ยอย่าโศกไปเลยครั้งเดียว.